ไม่ควรมองข้ามประเทศกัมพูชาอีกต่อไปนะครับในการทำธุรกิจออนไลน์และออฟไลน์ ก่อนไปฟังคำตอบนั้นนะครับฝากกดหัวใจกดติดตามและมีคำถามใต้คอมเมนต์นะครับผมพลเจ้าของเพจ connectionasia.com นะครับ จะมาเปิดเผยความลับนี้นะครับ ก็คือตอนนี้ประเทศกัมพูชานะฮะคนไทยอาจจะเข้าใจผิดๆนะฮะว่าประเทศกัมพูชาเนี่ยอาจจะมีความล้าสมัยแต่จริงๆแล้วเนี่ยคนกัมพูชาหรือประเทศกัมพูชาเนี่ยมีความเจริญมากๆยกตัวอย่างตอนนี้มีห้างดังๆในต่างประเทศและในประเทศไทยเองนะครับขยายสาขาในประเทศกัมพูชาเยอะแยะหลายสาขายกตัวอย่างห้างอีออนจากประเทศญี่ปุ่นนะครับไป2สาขานะครับแมคโครจากประเทศไทยไป2สาขาแล้วก็อาจจะมีอีกหลายๆห้างกำลังเข้าไปเปิดนะครับรวมทั้งแฟรนไชส์ดังๆของไทยก็เข้าไปเปิดตัวที่นั่นแล้วนะครับยังไงอย่ารอช้านะครับรีบไปทำตลาดกัมพูชากัมพูชาไม่ใช่ล้าหลังอย่างที่คุณคิดนะครับปรับความคิดสักใหม่แล้วไปลุยตลาดกัมพูชาด้วยกันครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม